โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยฮะทุกท่านครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทยหกสี่สาม นั่นเองนะครับผมนะ ก็วันนี้อาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าผมน่าจะลงประมาณไม่แปดโมงก็น่าจะประมาณเก้าโมงนะครับ เพราะว่าเอ่อวันนี้เนี่ยความจริงผมตื่นเร็วนะ แต่ว่า <coughs> ผมไปคุยกับแฟนอยู่นะครับ ก็เลย อาจจะ ไม่ได้ทำคลิปเร็วเหมือนตอนแรกนะผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ quest เนี่ยก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็คือเอาง่ายคือเพิ่งเข้ามาเลยสดๆร้อนๆนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเรามีเรื่องคุยกันด้วยวันนี้นะผมสำหรับคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้เนาะ <coughs> อ๋อยังไม่ได้อันนี้เฉยเลย สีอะไรนะ สีทรองส์นะผมนะอืม คือผมจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยผมเนี่ยได้ทำการไลฟ์สดใช่ไหม แล้วผมมีนัดกับน้องๆ ก็คือจะไปเซิร์ฟเวอร์ <coughs> โอ้โหถึงไอกันเลยทีเดียว หกร้อยหกสิบหก นั่นเองนะผมนะ ก็ถามว่าไปทำไม ก็คงอย่างที่ทุกคนรู้กันครับ ก็ไปทำคอนเทนต์นะผม แต่ว่างั้นผมบอกครับ ถ้าเกลือ ผมต้องบิดนะครับ รอบนี้ทุกคนเรียกผมว่าบิดได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ารอบนี้เนี่ย ผมไม่ได้ไปสร้างตำนานหรือว่า ไม่ได้สร้างแบบ อะไรนะ ไม่ได้ทำคลิปแบบออกแนวประมาณเหมือนเซิร์ฟอะไรนะ หกหนึ่งเก้า หกสามสาม หรือว่าจะเป็นหกสี่เจ็ดนะผม เราจะไม่ทำอะไรแบบนั้นแล้วนะ เออ เราจะทำคลิปประมาณแบบว่า เออ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่แค่ว่ามันจะมีโอกาสบิด เข้าใจไหม เออ <coughs> ก็คือทำเหมือนเดิมแต่ยังมีโอกาสบิดอยู่ ก็คืออย่างเช่น เอ่อ ถ้าผมเกลือในเซิร์ฟเวอร์ หกร้อยหกสิบหก ผมก็ไม่เล่นนะครับ เพราะว่าคือเกมที่เรา เอ้ย ไม่ใช่เกมผิด ที่เราควรไปเซิร์ฟ หกร้อยหกสิบหก เนี่ย คือ อย่างแรกเลยคือเราต้องมีตัวดีต้นเกมครับ ถ้าเราไม่มีเนี่ย คือยังไงผมก็บิดแน่นอน เพราะว่า ไอ้เซิร์ฟนั้นน่ะ ยังไงก็ต้องมีคนเติมหนักแน่นอนครับ ก็คือเอาง่ายก็คือ ถ้า ไอ ดี ที่ผมจะไปเซิร์ฟเวอร์ หกสามตัวเนี่ยนะครับ ถ้ามันเกลือยังไงผมก็บิดแน่นอนครับ แต่ถ้ามันไม่เกลือเนี่ยเราจะเล่นกันยาวๆนะครับ ประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับ ถ้า หนึ่งเดือนนี้ <coughs> มันยังเกลืออยู่ หรือว่าผมไม่สามารถสู้กับใครได้ ผมก็ขออนุญาตปิดลงทันทีเลยผมนะ เอาง่ายเชิงบิดไหม ก็ถ้าสมมติว่ามันเกลือตั้งแต่ช่วงของสัปดาห์แรก อ่ะ เรียกผมว่าบิดได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้ามันเกลือจนใช้เวลาจะถึงหนึ่ง หนึ่งเดือนนะผมก็คือมีดวงดีบ้างแหละ แต่แค่ว่ามันอาจจะเกลือตอนท้ายหรือมันไม่ไหวในช่วงของหนึ่งเดือนแรก เรียกผมว่า อ่า ราชาเกลือนะครับ แต่ถ้ามันไม่เกลือเราไปกันอีกนะผมนะ แล้วมันไปเกลือด่านหน้าในสองเดือนแรก <laughs> เรียกผมว่าตำนานนะครับ <laughs> เพราะว่ากูน่าจะปิดตำนานตรงนั้นแหละ แต่ถ้าแบบ เออ สองเดือนยังไม่เกลืออีก ยังได้ดี ยัง ยัง ยังเล่นได้อยู่อะไรอย่างนี้ อ่ะ ผมก็จะเล่นยาวๆเลยนะครับ จนกว่าผมจะรู้สึกว่า โอเค กูเบื่อแล้ว กูไม่เล่นแล้วเซิร์ฟนี้ ผมก็ปิดนะครับ เอาประมาณนี้เนาะ อืม แหม เกิดซะยาวเลย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวทำ quest กันก่อนนะครับ อืม วันนี้คือ quest เยอะมากเลยผม เพราะผมเพิ่งเข้ามานะครับ อืม เนี่ย เข้ามาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ <coughs> วันนี้ rate up นะครับ เป็นของพี่ดำนะครับ อืม ใครที่จะ อ่า ใครที่จะทำพี่ดำ เอส อาร์ บวกนะครับ ที่มีหินอยู่นะครับ ก็มาสุ่มตัวนี้ได้ครับผมนะ อ่ะ เดี๋ยวผมสุ่ม เฮ้ย เฮ้ย มีค้างว่ะ เฮ้ย เฮ้ย หากแพ้ก่อนการต่อสู้ ไม่ว่าจะลองอีกกี่ครั้ง ผลก็ไม่มีวันเปลี่ยน เฮ้ย อย่าบอกนะว่า โจซี่ ก็เฮียเลยไอ้สัตว์โซนิกไอสัตว์ ได้เป็น อ่า ตัวละครโซนิกร่างแรกมาครับผมนะ ซึ่ง โอ้โห สุ่มตั้งนานยังไม่เคยได้ โอ้โห เปิด โอ้โห เปิดล็อก โอ้โห สุดๆจริงๆชายคนนี้ โอ้โห เปิดล็อก ตัวละคร ผมยังมีตัว เอส เอส อาร์ อะไรอยู่วะ ที่ผมยังไม่มีนะ เดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงนะครับ นึกว่าได้โจซีเฮียว่าโจซีผมยังไม่มีไง ในในตู้เหลืองมันมีโจซีนะครับ ตอนนี้ที่ผมไม่มีก็คือโบรอสนะครับ คิง แล้วก็โกดิบาร์กระบองเหล็ก เอ่อ ปู่ซูเปอร์แฟงครับ แล้วก็ ฟีนิกซ์นะผมนะ แล้วก็ อ่า ซอมบี้แมน ซุยริว โกเกสึ กิโรกิโร อ่า ยุงแดง หมาพ่อบ้านแมน ทัศมากิ โอ้โห ถ้าจำไม่ผิด นี่ นี่คือเซิร์ฟที่กูแบบว่าอยากได้อะไรนะ จี โฟร์ ป่ะ ผมจำได้เลย วันแรกที่ผมตั้งชื่อ อยากได้ จี โฟร์ ว่ะ ปัจจุบันเนี่ยผมยังไม่มี จี โฟร์ เลยทุกคน เป็น ไอ ดี ที่ไม่มี จี โฟร์ อ่ะ โอ้โห แล้วก็หน้ากากหวานครับ โจซี แล้วก็ เอ่อ เฮลไฟเฟรม นะครับ แล้วก็พิกอส และแน่นอนครับผม เมดูซ่า นะครับ ที่ยังไม่มีนะ มีกี่ตัวที่ยังไม่มีเนี่ย ขอนับก่อนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบเก้า ตัวนะครับ แม่งเลยเยอะเลย โอเค เดี๋ยวเราไปทำ quest กันก่อน เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ทำ quest ดิ เราต้องดูอันดับกันก่อนนะครับ เออ ไปดูอันดับกันก่อน อันดับตอนนี้ตกมาครับผมอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง นะผม ถือว่าตกมาเยอะนะ อืม พานาอยู่ที่ ห้าร้อยสิบห้า นะครับ ตัวละครสุดแกร่งเนี่ย โอ้โห แม่ง พอๆกับอันดับกูเลย สองร้อยยี่สิบห้า ครับผม กิ้ว อยู่ที่อันดับ สามสิบสอง เท่าเดิมครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราทำ quest กันก่อนนะผม เราต้องทำ quest ตัวนี้เพื่อจะเอาตัวดำตรงนี้สองใบนะครับ เพราะว่าเราเนี่ย มีแผนที่ต้องเก็บตัวดำยาวๆนะครับ อืม ตีบอสก่อนนะครับ อันนี้เหลือกี่วันเนี่ย อ่า เหลืออีกพรุ่งนี้มั้ง น่าจะพรุ่งนี้มาครับ บอส ฟูบุกี้นะครับ <coughs> โอเค เอาละ เดี๋ยวเราขอไปตีโกคิสึก่อนนะผม ส่วนวิธีการเพิ่มก็อย่างนี้นะครับ นี่ ใครเล่นกิจกรรมนี้ไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับ กิจกรรมมันเล่นง่ายๆนะ อืม ผมว่าทุกคนก็น่าจะเล่นเป็นนะครับ มันเล่นง่ายๆจริงนะเนี่ย เนี่ยดูดิ เห็นไหม ไม่ต้องทำอะไรมากครับ เล่นง่ายๆ อืม ผ่านด่านเก็บ quest ครับ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรสุ่มแล้ว ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้หมดแล้ว ตรงนี้ช่างมันครับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บทีหลัง เดี๋ยวเราเอามาผ่านตรงนี้เพื่อเราจะไปเอาตรงนี้นะผมนะ ไม่รู้จะถึงชั้นที่สามหรอ อ่ะ ทาไป โอเค เกลือยับยับนะครับ โอ้ my god เกลือยับยับเลย โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะเป้าหมายของเราคือเราทำตรงนี้นะผมนะ แล้วแน่นอนว่าวันนี้ผมยังไม่ได้เปิดกระป๋องหมดผมต้องเปิดหน่อยนะวันนี้นะครับ อืม โอเค ประมาณนี้ ตัวละครก็นี่ตามไปตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนแล้วกัน ใส่ทั้งท็อปนานแล้ว นี่ เปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วกัน โซนิก อ่า นินจาฮัตโตริ หล่อเท่จริงๆชายคนนี้ ตอนนี้น้องๆก็เริ่ม on กันแล้วนะครับ แหม อยากให้น้องๆเข้ากิลพี่จังเลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ น้องๆเขามีกิลของเป็นของตัวเองแล้วเนาะ เราก็ เอ่อ เล่นกับน้องก็พอแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากเข้ากิลผมก็เข้ามาได้นะ อืม ผมยังรับอยู่เหมือนเดิมนะครับ จะได้มาทำคอนทงคอนเทนต์กันนะผมนะ ผมอยากได้คนที่แบบไม่สนใจอันดับกิลนะผมนะ ผมว่าอันดับกิลแม่งมันไม่สำคัญเท่าการร่วมกันทำ เอ่อ quest ใน ในเกม เอ่อ ไม่ใช่ในเกมนี่ นี่ ใน เอ่อ อะไรวะ เอ่อ ในกิลมากกว่าครับ เออ ลิ้นกูพันเฉยเลย <coughs> ก็อย่างที่ผมบอกครับ อืม What the fuck แมวกูจับหนูได้ ลองจี๊ดจี๊ดเชียว โอ้ย ไปเอาหนูมาจากไหนเนี่ยฮะ โอ้โห แมวผมเก่งนะครับ ไปจับหนูได้ตัวหนึ่งนะครับ เช็ดเค ว้าว อะไรวะ มันต้องมีอะไรให้ว้าวด้วยวะ <laughs> คนดูบอก โอเค ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมค่อยทำอันนี้แล้วกัน quest แล้วกันนะผม เพราะว่าเดี๋ยวผมทำคลิปก่อนเนาะ ประมาณสักสิบนาที อ่า พี่พี่ไหนขอดูพี่พี่หน่อย พี่พี่ตอนนี้ก็ เอ่อ อยู่อันดับสามร้อยนะครับ โอ้โห ตกมาเยอะเลยนะ ใครแม่งตีกูแล้วแพ้อีกแล้วเนี่ย โอ้โห มีหลายคนครับ โหดมากครับตอนนี้ เพราะมีตัวของ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ <coughs> อ่า มันชื่ออะไรนะ ด้วง เออ มีด้วงอากันเยอะ ฮะ คนนี้เขามีด้วงแต่เขาแพ้ผมเหรอ มึงตลกอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะทุกคนนะ มันแพ้ผมได้ไงวะ ด้วง ด้วงระดับ ยู อาร์ นะ มึงแพ้กูได้ไงเนี่ย ผมขอดูนะทุกคนนะ ว่าเขาแพ้ผมได้ไงนะ แพ้ยังไงวะ ไหนไหนลอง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  ต้องดูครับ ต้องดู อ๋อ โอ้โห อ๋อ ตีไม่เข้าเหรอ ก็เชี่ยเละ โอ้โห สตัน อือหือ แล้วไงต่อ มันก็ยังตีได้ไม่ใช่เหรอ เออเออเนี่ย โป๊ะ หรือว่าโล่เรามันหนาเกินไปวะ อ่ะ เดี๋ยวเราให้เขาตีต่อนะครับ อย่างเงี้ยครับ บับ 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 เนี่ยโล่ก็ไม่ได้หนานะ แล้วทำไมแพ้ อ่ะ ต่อครับ ต่อครับ กีกาสนายไปครับ หรือว่ามันบางวะ มัน มันน่าจะบางเกินนะความคิดผมนะ นี่ ต่อยข้ามไม่ย่อท้อเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ปับ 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 เฮ้ย ต่อยไม่ตายเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ปึ๊บ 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 เฮ้ย อย่างนี้แพ้ผมปะเนี่ย <coughs> ไม่รู้ครับ ต้องลองดูครับ ผมอยากรู้ว่าเขาแพ้ผมได้ยังไง หรือว่าเพราะผมฟุกผมมันแรงเกิน ผมว่ามันแพ้เพราะว่าแม่เจมผมมันอึดนะครับ ความคิดผม ดูดิ แม่เจมผมน่าจะอึดนะครับ อืม โอ้โห โอ้โห ไงต่อครับ บับ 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 อื้อหือ ยังต่อได้อยู่ครับ อ๋อ โอเค หนึ่งเลยก็คือผมว่านะ ด้วงเขาเนี่ย เลือดน้อยเกินนะครับผมนะ แล้วก็ อ่า damage อะยังแรงไม่พอนะครับ อ๋อ กูเพิ่งดูไอสัตว์ โอ้โห damage มึงแค่นี้ จะต่อยกูว่างั้น อ๋อ ผมเพิ่ง ผมเพิ่งดู damage นะครับ พลังลบของเขานี่คือน้อยมากเลย โอ้ สภาพนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ ก็ขนาดพลังลบน้อยก็เอาไปแล้วสองตัวของผมไปแล้วนะผมนะ ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะผมนะ แต่ว่ามึงตีผิดตัวนะครับ มึงมาตีกูทำไมเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอไปอัพอะไรก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะไม่มีอะไรให้ดูแล้วนะครับ อัพประมาณนี้ก็พอ เดี๋ยวหลายคนบอกว่า เฮ้ยพี่ พี่ทำ quest ไม่เสร็จ อัพตัวละครไม่เสร็จ แล้วพี่ก็ให้มาดูอันดับตอนนี้บ้าพี่ พี่ต้องทำ quest ให้เสร็จแล้วค่อยดูอันดับดิ เชื่อผมเลยนะครับ อันดับของผมอะแม่งมันจะอยู่แค่ประมาณสองร้อยนิดๆตรงนั้นแล้วผม มันจะไม่ขยับขึ้นไปเกินแบบร้อยเก้า ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ อะไรเงี้ย มันไม่ มันไม่ขึ้นขนาดนั้นหรอกครับ มันจะอยู่ที่สองร้อยแน่นอนครับผม ผมมั่นใจนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไว้ผมมีตัวละครใหม่เนี่ย เดี๋ยวผมมารีวิวแล้วกันนะผม มาดูกันครับว่า เดือนถัดไปเนี่ยเราจะเอากาโร่หรือเราจะเอาโซนิกกันแน่ เรามาดูกันครับผม โอเค ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยและที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างๆบนหน้าจอเป็นรูปสีดำนั่นนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวเวลาผมลงคลิปอย่างแน่นอน โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมและสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปละ อัพตัวละครดีกว่า